มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 436 นะคะก็เป็นคลิปแรกของวันนะคะก็สำหรับเมื่อคืนก็โอ้โหลงดึกมากนะคะเกือบตี 3แล้วนั่นเองนะคะก็นะวันนี้ก็เลยตื่นสายนิดนึงนะคะก็เป็นตอนที่ 1200 1201 นะคะกับ 1202 นั่นเองวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับยอด donate จากคุณ7นาทีนะคะคุณ7นาที donate มาให้มินจัง99 บาทแหมเลขสวยมากๆเลยนะคะชื่อเพราะด้วยนะคะชื่อคุณ7นาทีนะคะ donate มาให้พร้อมกับข้อความบอกว่าคุณได้รับ wallet point ขั้นสุดยอดเมื่อเบิกมันคุณจะไปซื้ออะไรก็ได้ <laughs> ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลยมิ้นจังก็เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ซื้อขนมเนาะ ก็โอเคสำหรับตอนนี้นะคะจบไปแล้วนั่นเองก็ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อดีกว่าค่ะว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงบ้างนะคะสนุกสนานแค่ไหนวันนี้ก็ถ้าไหวก็อาจจะรันไปถึง10คลิปเลยนะคะทุกคนโอเคสำหรับตอนนี้ก็ไปฟังกันเลยค่ะ กัปตันยืนอึ้งเมื่อเห็นหานเซินวาบไปวาบมาซึ่งแต่ละครั้งที่เขาปรากฏตัวออกมาก็จะเป็นจังหวะเดียวที่พวกทหารชูล่ากรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดชูล่าคนอื่นๆก็ยังคงยิงปืนของพวกเขาต่อไปแต่มันก็เหมือนกับว่าพวกเขายิงใส่ความว่างเปล่าแม้ลำแสงเลเซอร์จะถูกยิงออกมาทุกวินาทีแต่มันก็ไม่มีนัดไหนเลยที่จะถูกตัวหานเซิน ในสถานีหลบภัยนั้นเต็มไปด้วยรอยไหม้เกรียมของลำแสงเลเซอร์หานเซินเป็นเหมือนกับพญามัจจุราชที่มาเอาชีวิตของพวกชูล่าไปจำนวนชูล่าที่ตายไปนั้นเป็นอะไรที่น่าตกใจมากๆชูล่าล้มตายกันไปทีละคนทีละคนภายใต้คมดาบของหานเซินกัปตันและคุณสี่นั้นไม่ได้เป็นทหารแต่คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาล้วนแล้วแต่เป็นทหารทั้งหมดเมื่อเห็นหานเซินสู้กับทหารชูล่าแบบนี้พวกเขาต่างก็ยิงปืนใส่พวกชูล่าเพื่อช่วยสนับสนุนหานเซินโดยไม่จำเป็นต้องรอฟังคำสั่ง ทุกคนหาที่กำบังหรือหมอบลงไปทหารคนหนึ่งตะโกนออกมาจนสุดเสียงกัปตันและผู้โดยสารทุกคนต่างก็รีบถอยไปหาที่กำบังรูปขบวนของพวกชูล่าได้พังทลายลงไปตั้งแต่ที่ปล่อยให้หานเซินเข้าไปใจกลางวงแล้วพวกเขากำลังระส่ำระสายและไม่รู้ว่าควรจะตอบโต้ยังไงดีหลังจากที่หานเซินฆ่าหัวหน้าของพวกเขาไปสายการบังคับบัญชาของพวกเขาก็ถูกทำลายไปด้วยพวกเขาเป็นเหมือนกับไก่ที่ไม่มีหัวและสิ่งที่พวกเขาคิดได้ก็มีเพียงแค่พยายามจะฆ่าคนที่ทำให้แผนการของพวกเขาล้มเหลวแบบนี้เท่านั้น แต่ว่าหานเซินนั้นเป็นเหมือนกับภูตผีปีศาจไม่ว่าพวกเขาจะพยายามยังไงก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรหานเซินได้เลยมีกำลังเสริมของพวกชูล่าขึ้นมาบนยานเพิ่มอีกแต่พวกเขาก็ไม่ได้ต่างจากเนื้อที่รอขึ้นเขียงเท่านั้นหานเซินคิดที่จะทำให้เหตุการณ์นี้จบเร็วขึ้นกว่าเดิมดังนั้นเขาจึงเรียกอัศวินผู้ไม่ภักดีและนางฟ้าออกมาร่วมการสังหารหมู่ด้วยนางฟ้าบินผ่านพวกชูล่าไปพร้อมกับกวัดแกว่งดาบใหญ่ของเธอทำให้มีเลือดไหลนองไปตามทางอัศวินผู้ไม่ภักดีเองก็ใช้วงแหวนเพื่อลดความเร็วของพวกชูล่าที่อยู่รอบๆหานเซินเหลือทหารชูล่าบางส่วนให้มนุษย์คนอื่นจัดการในขณะที่เขาวิ่งบุกไปข้างหน้าพร้อมกับดาบไทอาในมือมีทหารชูล่ามากมายที่รอคอยเขาอยู่แต่ทางเดินของตัวยานนั้นแคบมากทำให้พวกชูล่าไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนัก และเมื่อทหารฝั่งมนุษย์จัดการชูล่าที่เหลือได้หมดพวกเขาก็วิ่งตามหานเซินไปแต่เมื่อเลี้ยวที่หัวมุมพวกเขาก็พบว่าหานเซินได้หายไปแล้วพวกเขาเห็นเพียงแค่เลือดสีแดงที่นองอยู่เต็มทางเดินเท่านั้น ทหารถึงกับช็อกและสยดสยองกับภาพของชูราที่ถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณีด้วยฝีมือของหานเซิน ใครกันที่บอกว่าหานเซินพิการ กัปตันอ้าปากค้าง ทุกคนต่างก็รู้ว่าหานเซินหมดสภาพแล้ว แต่ภาพที่เขาเห็นวันนี้มันคนละเรื่องกับข่าวที่ได้ยินมา พ่อหนุ่มคนนี้อาจจะแข็งแกร่งพอๆกับกึ่งเทพเลยก็ได้ แต่ว่าคุณสวีถอนหายใจทุกคนเข้าใจดีว่าเขาต้องการจะพูดอะไร มันไม่สำคัญว่าหานเซินจะแข็งแกร่งขนาดไหน เพราะชูราที่เขาฆ่าไปนั้นเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของกองทัพชูราเท่านั้น พวกเขายังคงถูกล้อมไปด้วยชูราจำนวนนับไม่ถ้วน ถ้าชูราไม่ได้สิ่งที่พวกเขาต้องการ ยังไงยานยูนิเวิร์สลำนี้ก็ไม่มีทางรอดไปได้ แม้แต่หานเซินเองก็ไม่สามารถมีชีวิตรอดในอวกาศได้ ดังนั้นพวกเขาคงยังเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอยู่ พวกผมจะฆ่าพวกมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทหารคนหนึ่งพูดขึ้นมา จากนั้นก็มีทหารสองคนวิ่งไปตามทางเดินที่เต็มไปด้วยซากศพของพวกชูรา เมื่อพวกเขามาถึงหัวมุมต่อไป พวกเขาก็เห็นภาพที่น่าสยดสยองเหมือนเดิม กัปตันและผู้โดยสารคนอื่นๆก็ตามพวกเขามาด้วยเช่นกัน หลิงหยวนรู้สึกอยากจะอ้วกออกมาเมื่อเห็นผลงานที่หานเซินทำเอาไว้ หานเซินฆ่าพวกมันทั้งหมดนี้อย่างนั้นเหรอ หลิงหยวนถาม ชายคนที่เขาไม่เชื่อว่าเป็นคนที่พิเศษอะไรจู่ๆก็กลายเป็นเทพแห่งความตาย เขาฆ่าชูราจำนวนมากอย่างน่าสยดสยอง ซึ่งนี่มันทำให้หลิงหยวนรู้สึกนับถือหานเซินขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ และคุณสวีก็พูด ชั่วชีวิตของฉันเคยเห็นผู้เป็นเลิศที่แข็งแกร่งหลายคน แต่ฉันไม่เคยเห็นใครที่มีพลังมากถึงขนาดนี้มาก่อน ถ้าเขาไม่ถูกฆ่าแล้วก็ เขาก็อาจจะกลายเป็นเทพสังหารคนที่สองเลยก็ได้ กัปตันยิ้มแห้งๆออกมาแล้วก็พูด มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายถ้าเขาต้องมาตายพร้อมกับพวกเราแบบนี้ นี่มันน่าเสียดายจริงๆ ทหารสองคนที่อยู่ด้านหน้ายังคงเดินต่อหน้าต่อไป ถึงพวกเขาจะไม่สามารถหาหานเซินเจอได้ แต่มันก็ง่ายที่จะตามร่องรอยที่หานเซินได้ทิ้งเอาไว้ หลังจากตามรอยเท้าไปสักพัก พวกเขาก็มาเจอกับประตูบานหนึ่ง แม้ว่าพวกเขาจะลองมองออกไปนอกยาน แต่มันก็ยังคงไร้วี่แววของหานเซิน เขาอยู่ที่ไหนเนี่ย เขาไปไหนแล้ว สวีหลันถามในขณะที่เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ข้างนอกนั่นเป็นอวกาศ แต่พวกเราไม่เห็นเขาที่นี่ ผมกลัวว่า ทหารคนหนึ่งพูดขึ้นมา ซึ่งทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเขาจะหมายความว่าอะไร ดูนั่น ผู้โดยสารคนหนึ่งตะโกนออกมา หลังจากนั้นทุกคนก็มองไปยังทิศทางที่เขาชี้ เนื่องจากเรดาร์ของยานถูกทำลายไป ถ้าพวกเขาต้องการที่จะเห็นสิ่งที่อยู่นอกอวกาศนั่น พวกเขาก็ต้องใช้ตาของตัวเอง แต่ทว่าจุดที่พวกเขายืนอยู่นั้นเป็นจุดที่มองเห็นเหตุการณ์ด้านนอกได้ค่อนข้างชัด และพวกเขาก็ไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่พวกเขากำลังจะเห็น ยานรบจำนวนนับไม่ถ้วนของพวกชูล่าต่างระเบิดออก แรงระเบิดแพร่กระจายออกไปราวกับไฟป่าในขณะที่ยานอวกาศระดับดวงดาวก็ระเบิดตามๆกันไป ยานอวกาศที่ต่ำกว่าระดับดาวเคราะห์หรือระดับดาวเทียมนั้นแหลกสลายไปในชั่วพริบตา กองทัพยานอวกาศของพวกชูล่านั้นระเบิดออกมาราวกับการแสดงดอกไม้ไฟ แสงสว่างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นสว่างราวกับว่าเกิดซูเปอร์โนวา ถ้ากระจกหน้าของยานยูนิเวิร์สไม่ได้ถูกออกแบบมาให้สามารถกรองแสงได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ พวกเขาทุกคนก็คงจะต้องตาบอดจากแสงสว่างแน่ๆ ถึงแม้กระจกจะสามารถกรองแสงสว่างได้ก็ตาม แต่มันก็ไม่สามารถกรองคลื่นกระแทกที่ตามหลังมาได้ ทำให้ยานยูนิเวิร์สสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง โชคดีที่พวกเขาอยู่ไกลจากจุดที่เกิดการระเบิด ทำให้พวกเขาไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากนัก เมื่อการสั่นสะเทือนหยุดลง พวกเขาก็มองออกไปข้างนอก ตอนนี้ที่นี่ไม่ได้ต่างอะไรไปจากสุสานของยานรบจำนวนมาก เกิดอะไรขึ้น กัปตันพูดในขณะที่ลุกขึ้นมาจากพื้นและมองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่มีใครตอบกลับมา ทุกคนยังคงจับจ้องอยู่กับภาพแห่งการทำลายล้างที่เพิ่งจะเกิดขึ้น พวกเรารอดแล้วเหรอ ทางสหพันธ์ได้ส่งกองทัพมาช่วยพวกเรางั้นใช่ไหม ผู้หญิงคนหนึ่งถามขึ้นมา ใช่ ตอนนี้พวกเราปลอดภัยแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้มีกองทัพอะไรที่ว่านั่นหรอก คุณสี่พูด เรดาร์ของพวกเขาได้ถูกทำลายไปแล้ว ทำให้พวกเขาไม่สามารถมองเห็นยานอวกาศลำอื่นๆได้เลย พวกเขาต่างก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งหมดที่พวกเขาสามารถมองเห็นได้ก็เศษซากของยานรบของพวกชูล่าและดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลออกไปเท่านั้น ถ้าทางสหพันธ์เป็นคนทำลายยานอวกาศของพวกชูล่าแล้วก็ มันก็ควรจะมีการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น โอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พระเจ้ายื่นมือมาช่วยเหลือพวกเราแล้วใช่ไหม พระเจ้าได้ลงทัณฑ์พวกชูล่าแทนพวกเราแล้ว ฮ่า ผู้โดยสารต่างก็ดีใจ ถึงพวกเขาจะไม่เข้าใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่เพียงแค่พวกเขากลับมาปลอดภัยอีกครั้ง มันก็ทำให้พวกเขารู้สึกโล่งใจและมีความสุขเป็นอย่างมาก แม้แต่กัปตันเองก็หยุดยิ้มออกมาไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นสายตาของเขาก็ยังมองออกไปนอกหน้าต่างราวกับว่าเขากำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่ แต่น่าเสียดายเพราะสิ่งที่เขาเห็นนั้นมีแต่ซากของยานอวกาศ เมื่อเขาหันกลับไปเพื่อเตรียมยานให้พร้อมออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเองเขาก็เห็นหานเซินยืนอยู่ที่มุมห้องพร้อมกับกล่องในมือ หานเซินเดินไปยังห้องควบคุมพร้อมกล่องในมือ ทหารทุกคนทำความเคารพเขา ซึ่งหานเซินก็ทำความเคารพกลับไป เนื่องจากเขาไม่ได้เป็นทหารอีกแล้ว ดังนั้นมันจึงถือเป็นการแสดงความนับถืออย่างมากที่พวกเขาทำความเคารพหานเซินได้อย่างพร้อมเพรียงกันแบบนี้ ข้างในห้องควบคุม กัปตันและคุณสีก็เดินเข้ามาหาหานเซิน ซึ่งพนักงานที่นั่งทำงานในนั้นก็ยืนขึ้นเพื่อแสดงความเคารพต่อเขาเช่นกัน กัปตันทำความเคารพหานเซินมันทำให้คนอื่นๆต้องทำตาม แม้แต่คู่รักหนุ่มสาวก็ดูจริงจัง หานเซินไม่ได้พูดอะไรกับเขา เขาเพียงแค่ทำความเคารพกลับไปเท่านั้น คุณช่วยพวกเราทุกคนเอาไว้ กัปตันพูดออกมา ผมก็แค่ช่วยเหลือตัวเองแค่นั้น หานเซินตอบ เราไปคุยกันต่อในห้องทำงานของผมดีกว่า กัปตันพาหานเซินไปที่ห้องทำงานของเขาในขณะที่คุณสวีก็เดินตามมาข้างหลัง คุณเป็นคนทำลายกองทัพยานอวกาศของพวกชูรางั้นเหรอ กัปตันถามหานเซินไปตรงๆโดยไม่พูดอ้อมค้อมเลย เขาไม่สามารถหาเหตุผลอื่นได้ว่าทำไมยานรบทั้งหมดของพวกชูราถึงได้ถูกทำลายแบบนั้น ดังนั้นข้อสรุปที่สมเหตุสมผลที่สุดก็คือทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของหานเซิน แน่นอนว่าเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของหานเซินเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่มีคำอธิบายอื่นใดที่มันจะเป็นฝีมือของใครไปอีก หานเซินตอบ คุณประเมินผมสูงเกินไปแล้ว ต่อให้เป็นกึ่งเทพก็ไม่มีทางทำลายยานรบทั้งกองทัพได้โดยตัวคนเดียวหรอก กัปตันคิดว่าหานเซินพูดถูกแล้ว เพราะยังไงซะหานเซินก็เป็นเพียงแค่ผู้เป็นเลิศเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็แปลกประหลาดเกินกว่าที่จะคลายความสงสัยในตัวหานเซินไปได้ แต่หานเซินก็รู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่ เพราะเขาต้องขับด้วงสีดำออกไป และใช้คริสตัลสีม่วงถึง5ชิ้น เพื่อถล่มยานรบทั้งกองทัพของพวกชูล่า พลังของพวกมันเพียงพอที่จะกำจัดทั้งกองทัพได้อย่างสิ้นซาก ถึงแม้ว่าหานเซินจะมีคริสตัลสีม่วงอยู่อีกมาก แต่เขาก็ไม่สามารถหามันมาเพิ่มได้อีก ดังนั้นเขาจะต้องระมัดระวังในการใช้พวกมันมากกว่านี้ คริสตัลสีม่วงพวกนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ น้องหาน ช่วยคืนสิ่งนั้นให้ฉันได้ไหม คุณสวีถามในขณะที่ชี้ไปยังกล่องที่อยู่ในมือของหานเซินหานเซินวางกล่องลงบนโต๊ะแต่เขาไม่ได้ส่งคืนกลับไป คุณจะเอามันกลับไปก็ได้ แต่ผมเกือบจะต้องตายเพราะมัน อย่างน้อยๆผมก็อยากจะรู้ว่าข้างในมันมีอะไร กัปตันพูด คุณสวีบางทีมันอาจจะดีกว่าถ้าคุณยอมบอกเขาไป คุณสีพูด ก็ได้ ยังไงนายก็ช่วยชีวิตฉันเอาไว้ หานเซินเพียงแค่ต้องการจะรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เขาไม่ได้ต้องการพวกมันจริงๆ คุณสวีรับกล่องโลหะกลับคืนไปและหลังจากนั้นเขาก็ตรวจดูสารละลายบางอย่างที่อยู่ในขวด คุณสวีพูด นายเคยได้ยินชื่อ Angel Fluid ใช่ไหม ฉันและทีมของฉันเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมา จริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงว่าฉันเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมาหรอก ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือฉันเป็นคนคัดลอกมันมา
ก็จบไปแล้วนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับ EP นี้สั้นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามินจังอาจจะพูดเร็วแล้วเนื้อหามันพอดีสั้นด้วยนะคะ ก็เลยจบไวนิดนึง ก็ยังไงเดี๋ยวไปฟังกันต่อกับ EP ถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาของมินจังแล้ว แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ